ขอต้อนรับเข้าสู่รายการออนเน็ตแชร์
แน่
แน่ วันนี้ออนเน็ตบอกเพื่อนๆสิคะวันนี้ออนเน็ตกำลังกินอะไรอยู่คะ
โดนัทครีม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 อิ่ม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  แล้วแต่ว่ามีใครมาเอาโดนัทเปิดกล่องแล้วก็แอบเอาโดนัทไปสักสองอันละ
เหรอใครเอ่ย
ใครที่อยู่นอกถนนแล้วที่เขาไม่ใช่ยามด้วยค่ะ
เหรอเอาโดนัทไปสองอันนะลูกเหรอ
เขาเอาโดนัทไป
ใช่โดนัทสองชิ้นนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเพราะว่าอันนี้ป๋าเอามาเอง
แต่ว่ามันมีใครอยู่นอกการถนนแต่ว่า มีรถแต่ว่าต้องมีรถตำรวจมาจับสักคันสิ
อ๋อจับอ๋อที่โดนัทหายใช่ไหมลูก
ใช่
อ๋อไหนเอาเนี่ยจะอุ้ยครบ1 นาทีแล้วลูกโอ้แป๊บเดียวเองดูสิ
โอ้
โอ้เอาละกินไหนไหนลองกินชิมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูดิ
กินครีม
กินครีมโชว์สิแล้วก็ปิดคลิปเลยครบ1 นาทีแล้วอร่อยไหมคะ
อร่อย
เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้างคะบอกท่านผู้ชมสิ
โอ้มันเหมือนมีรสมันมีรสชาติฝนอยู่ด้วยเลยเนี่ย
รอลูกรอโอ้เอาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วปิดคลิปกันเร็ว
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อ่ะเนี่ยดูบอกท่านผู้ชมที่เนี่ยดูอะไรอยู่คะ ดูการ์ตูนใช่ไหมคะ ทำไมเสียงมันเงียบ
ปิดเสียงไง
อ้าว <laughs> เอารีโมทรีโมทรีโมท